สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้ พาท่านผู้ชมมาที่ นีออน การ์เด้น นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองสิมหนองแดงตำบลท่าม่วงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู ต้นอินทผลัมกินสดนะครับ จะเป็นต้นยังไงนะฮะเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก็ ซึ่งเป็นสวนเล็กๆนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือเป็น อินทผลัมกินสดนะครับสายพันธุ์ เค วัน หรือว่าแม่โจ้สามหกนะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับต้นนี้ลงดินได้สามปีนะครับต้นลงดินได้สามปี ให้ผลผลิตเป็นปีที่สองแล้วนะครับ ซึ่งปีที่แล้วนะครับปีแล้วก็ออกจันทร์ให้ได้ชิม สองจันทร์นะครับ สองจันทร์ ก็รสชาติหวานกรอบนะครับนี่นะครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับนี่ฮะลูกเขาก็จะประมาณนี้ นี่ฮะให้เทียบกับมือดูนะฮะนี่ฮะ ก็กำลัง จะสุกแล้วนะครับเหลือง เริ่มเข้าสีแล้วเหลืองแล้วก็ลองลองชิมดูครับ ลูกที่ เหลืองๆนี่ก็คือสามารถกินได้นะฮะ รสชาติหวานนะครับ นี่นะครับ อินทผลัม ต้นนี้ก็ ปีนี้ออก สิบกว่าจันนะครับปีนี้ออกสิบกว่าจันแต่ว่าผมเลือกไว้ที่ เลือกไว้แค่แปดจันนะครับ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่นะครับ เขาอาจจะรับ ไม่ได้นะครับก็คืออาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ฮะ ก็คาดว่า อีกสักสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เนี่ยครับก็น่าจะเริ่มจะสุกแล้วนะครับ มีทั้งหมดแปดจันนะครับนี่ฮะ เป็นต้นแรกที่ ต้นแรกของสวนที่ได้ออกผลผลิตให้ได้ชิมนะครับปีที่แล้วได้ชิมแล้วนะครับ ปีนี้ก็ออก ผลออกลูกเป็นปีที่สองนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นสวนเล็กๆนะครับเป็นสวนเล็กๆซึ่งก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะปลูกไว้เป็น ธุรกิจอะไรนะครับก็ อยากปลูกทดลองดูนะครับทดลองดูเพราะปลูกแค่ประมาณสิบสองต้นเองนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ให้ผลผลิตแล้วห้าต้นนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะฮะต้นนี้ก็ เค วัน เช่นเดียวกันนะครับต้นนี้ ก็ เพิ่งออกผลปีแรกนะครับ ต้นนี้ เขาก็ออกไว้ประมาณ ห้าหกจันนะครับ ก็ เลือกที่จะ เหลือไว้แค่สามจันนะครับไว้ ชิมรสชาติต้นนี้สมบูรณ์นะครับต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์ลูกลูกใหญ่นะครับลูกโต นี่ฮะ ต้นนี้ลูกใหญ่เลยนี่เทียบเทียบกับมือให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ลูกใหญ่เลยลูกนี้ รสชาติหวานกรอบ มีความฉ่ำนะครับเพราะว่าเขา ลูกใหญ่ นี่นะครับ ต้นนี้ก็ได้ชิมบ้างแล้วนะครับได้ชิมบ้างแล้ว ถ้าท่านไหนสนใจอยากชิมนะครับก็ สั่งจองเข้ามาได้นะครับ ใน เฟซบุ๊ก นี้เลยนะครับ นี่ก็ กำลังสุกนะครับ กำลังเหลืองได้ที่ ฟ้าฝนก็เป็นใจครับเมื่อคืนก็ฝนตกเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อ่าเป็นต้น บาฮีเนื้อเยื่อนะครับบาฮีเนื้อเยื่อก็ ปลูกไว้สามปี สามปีนี้ครบสามปีนี้เดือน เมษายนนะครับก็ ออกผลผลิตเป็นปีแรก ต้นนี้เป็นต้นตัวผู้นะครับ ต้นนี้ เค แอล วัน ตัวผู้นะครับ นี่นะฮะบาฮีเพาะเนื้อเยื่อนะครับ มี ห้าจันปีนี้นะครับ ก็ออกหลายจันอยู่นะครับออก เกือบสิบนะครับก็ เหลือไว้แค่ห้าจันนะครับ ต้นนี้ก็ดูลำต้นเขานะครับก็ต้นลำต้นใหญ่พอสมควรนะครับ สามปีเต็มนะครับ อายุสามปีออกจันปีแรกนะครับออกจันปีแรก พามาดูใกล้ๆนะครับ นี่แหละครับ บาฮีเนื้อเยื่อนะครับนี่ครับเหลืองก็ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ อืม หวานนะครับ หวานมากนะครับ ต้นนี้ มีห้าจันนะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะ ชิมนะครับ อินทผลัมกินสด ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ หรือจะมาชิมที่สวนนะครับมาตัดสดๆที่สวน ก็ยินดีนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ